เราดูบ้านก่อนโอ้โห อือหือขู่เลย ถ้ามาพร้อมกันนี่รับรองได้ว่ากูตายแน่นอน เฮ้ยอ้าวทำไมเส้นประสาทขึ้นโอ้โหโอ้โหประสาทแดกประสาทจะแดกเปิดไฟก่อน โอ้โหไฟไฟ เมื่อกี้อยู่ดีเส้นประสาทก็ขึ้นมาเฉยเลยครับโอ้ my god ไม่ไหวแล้วครับ โอเค เปิดห้องนี้ไว้ครับเมื่อกี้ที่อยู่ดีปิดเฉยเลย ไม่ได้เลยนะครับโอ้โห ห้องนี้เลยเหรอ ชั้นล่างเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเหมือนเห็น เหมือนเห็นตัวเราอยู่ห้อง โอ้โห เหมือนเห็นตัวเอง เหมือนเห็นตัวเองในความฝัน ชอบเลียนแบบดาราเหรอ ชอบเลียนแบบดาราใช่ไหม ยังอยู่หรือเปล่า เฮ้ยอะไรโอ้โหโอ้โห อุ้ยขนลุกเฮ้ยเหมือนมีคนมาโอ้โหมาแล้วนะมา โอ้ my god เราโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ยโอ้ my god มันทะลุบ้านแล้วโอ้ยนี่มันตุ๊กแกนี่หว่าไม่แล้ว โอ้ my god โอ้ my god มันตามหลังมาแล้วโอ้โหข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีขึ้นดีกว่าทุกวันนี้ไม่อยู่แล้ว โอ้ยอย่าขึ้นมานะ อย่าขึ้นมานะ โอ้ยตัวเดียวก็จะตายอยู่แล้วโอ้โหข้างหน้าโอ้ยไฟดับ ตุ๊กแกข้างหลังตุ๊กแกข้างหลัง โอ้ my god อุ้ย โอ้โห มึงดักเอาห้องนี้ตัว หาสองชั้นมันสองช่อง ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก เห็นได้ไงวะใช้โปรมองทะลุปะเนี่ย